อะไร
ทำไมนกกระจอกเทศต้องอยู่กับยีราฟ
ม้าลายเนี่ยมันสีดำลายขาวหรือสีขาวลายดำ วิ่ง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 เลยไม่ทันรถไประวังล้มระวังล้ม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนาราจังด้วยนะคะ
ดูอะไรกัน
มันตอนแรกมันเอาหัวโผล่เข้ามาตรงเนี้ย
อ๋อไอตัวนี้เหรอ ตัวนี้
มันกินอาหารอยู่ หรือว่ามันไม่ได้กิน
อืมตัวอะไรเนี่ย ฮัลโหลอาปากขึ้นมาหน่อย มีรูหูด้วย
ไหนมันโผล่หน้ามาเหรอ
เออโผล่หน้ามา
เอาไหนอ่ะไม่เห็นโผล่เลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
พ่อไม่ถ่ายอะตอนนั้นอะ
ฮัลโหล
อืม
ตอนนั้นพ่อไม่ถ่าย
ฮัลโหล ฮัลโหลโผล่หน้ามาหน่อย
หันหน้ามาทางนี้ มาทางนี้ เออนั่นแหละ เอามานี่ อ้าว อ้าว
กิ๊ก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 
มาร้องไงเอ่ย
กิ๊ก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 
แล้วลูกมีกระเป๋าสะพายยัง ถ้าลูกมีกระเป๋าสะพายไม่ใช่ลูกมีกระเป๋าหน้าท้อง พ่อ หนูสงสัย
อะไร
ทำไมนกกระจอกเทศต้องอยู่กับยีราฟ
เออนั่นสิ
มันอยู่ก็กงมันต้องอยู่ใกล้ๆกับยีราฟซาฟารีก็ต้องอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อมันอาจจะเป็นเพื่อนซีกันก็ได้นะ ยีราฟกับนกกระจอกเทศเป็นเพื่อนซีกันใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เออ
ในสองตัวนี้มันไม่ทำร้ายกันมั้ง
เออมันอาจจะมี
ทำไมนกกระจอกเทศมีแค่ตัวเดียวเนี่ย
มันอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยกันอะไรสักอย่าง หรือเปล่า
ไม่รู้
<laughs> นี่ไง
มีแค่ตัวเดียวเอง
นกกระจอกเทศ
รถรถบัสอยู่ตรงนั้นน่ะ
รถบัสปลอม ม้าลายก็ต้องอยู่กับยีราฟป่ะ
มา
ยังไงม้าลายเห็นยัง
ต้องอยู่กับนก อยู่กับนกกระจอก
เห็นม้าลายยัง
เห็นแล้ว
เออม้าลายนกกระจอกเทศอยู่ด้วยกันแล้วก็มี ยีราฟอยู่ตรงโน้น
พอไปดูแล้ว นู่นนู่นนู่นดูมาลายมาลายจุดดำ
เหมือนลายจุดดำเลยนะเธอ นู่นมาลายนู่น
พ่อถามหน่อย
ฮะ
ม้าลายเนี่ยมันสีดำลายขาวหรือสีขาวลายดำ
สีขาวลายดำ
จริงเหรอ
ใช่เพราะสีขาวมันเยอะกว่า
เหรอ
สีดำมันแบบถ้ามันเป็น
สีขาวเยอะกว่าสีดำเหรอ
ใช่
ก็เลยเป็นสีสีขาวลายดำเหรอ
ใช่
เอาแบบไหนดี
ฮะ
เอาสาม
อืม
เธอกินของฉันหน่อย
ไม่กินอ่ะ มานี่
ยีราฟจ๋า ยีราฟจ๋ามาหาฉันหน่อย
นี่พุ่มไงพุ่มหนึ่ง
เออ
ตัวนี้กินตัวนี้กินนาราตัวนี้กิน
หนูกำลังจะ
ไม่ไปกินอันนี้
ยื่นไว้เฉยๆลูก
เอ้ามันทิ้งของหนูไป
เอ้ยไม่มันกินมันลูดกิน อ้าว
ไม่ไปทางนั้นอ่ะ
ถือไว้เฉยๆเดี๋ยวมันจะลูดกินเอออ้าว
อ่าถือไว้เฉยๆนาราไม่ต้อง
มันสะบัดมันแรงเมื่อกี้นี้ ถือไว้เฉยๆเออถือให้ให้มันลูดกิน ถือไว้เออมันจะลูดกิน
เย้ให้ยัง
ยังเดี๋ยว
ทำไม่
นาราถือไหวไหม เออนาราถือสิ
อ่านารามาช่วยถือเพราะมันดึงมันดึงแรงมาก
เออมันดึงแรงมันดึงแรงมันลูดมันจะลูดกินแต่ใบไง เออ
ดูดูมาวิ่ง
โอ้ยนารามาลายวิ่งมาแล้วนารา มาลายวิ่งมาแล้วมาลายวิ่งมาแล้ว เออ
โดนมันดึงก็ไปแล้ว ดึงแรง
เฮ้ยยาว
จับไว้จับไว้
ให้มันลูดให้มันลูด
แรง
วิ่ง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 อีกแล้ววิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้วจะทันรถไหมจะทันรถไหม ระวังล้มระวังล้ม
ค่ะ ยีราฟเป็นสัตว์สังคมนะคะ อาศัยอยู่ร่วมกันกับนกกระจอกเทศและม้าลายนะคะ ยีราฟมีกระดูกคอเจ็ดชิ้นเท่ากันกับมนุษย์แต่ละชิ้นมีขนาด
เมื่อกี้เราจะผ่านแรดนะ
ใช่เราจะผ่านเล็ดเล็ดขาวแต่มันไม่ขาว
เขายาวเต็มที่ตัวนั้นมีชื่อว่าโคซี่อายุ ยี่สิบสี่ปีค่ะ
แรดขาแต่มันไม่ขาว ตัวใหญ่มาก
มันเหมือนเล็ดเปื่อย มันไม่ขาว
และด้านขวามือนะคะเป็นที่อยู่ของตัวการ์ตูนแอนตีโลปนะคะ ตัวสีขาวค่ะเขายาวโค้งคล้ายดาบสีหน้าหัวทอริมเหนือกวางเขาดาบนะคะ
วางเขา
กวางแอนตีโลปแตกต่างจากกวางเอเชียคือเขาจะมีเขาทั้งเพศผู้และเพศเมียค่ะสองตัวอยู่ด้านในค่ะน้องแสนดีน้องแสนรักก็แรดน้อยวัยสิบขวบค่ะ
เขายาวมาก
แสนดีกับแสนรัก
สัตว์ขาวค่ะเป็นสัตว์ที่มีหนังหนานะคะสายตาสั้นค่ะมีภาษาหูจมูกที่ดีนะคะ เวลาที่เขาตกใจก็สามารถวิ่งได้เร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงค่ะ และเมื่อเขาโตเต็มวัยค่ะจะมีน้ำหนักตัวมากถึงสามตันนะคะ มีอายุขัยโดยประมาณ ห้าสิบ ปีนะคะ
อ้าวลงมาดูสิงโตเสือ อาณาจักรผู้ล่า โอ้นั่นไงสิงโตยืนอยู่นั่นตัวมันเริ่มเลย
เนี่ย
โอ้
โอ้
ย
ย
เอ้ยหรือว่าดูแค่นี้พอ
อืม
สนใจมาชมเสือสิงโตจุดนี้เชิญได้ค่ะ
ลงไหม
ละขี้เกียจลงแล้วอ่ะ
ฮะ
ไม่ลงแล้วไม่ลง
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
ไปไปไป
เออมาแล้วจะไม่ลงได้ไง
ไปเร็ว
โอ้ยตัวมันใหญ่มากไปดูดูเว้ยดูดิโอ้ยตัวใหญ่จริงๆใหญ่จัด ใหญ่มากๆอืม ตัวใหญ่มาก
มันมีตัวหนึ่ง มันมีตัวหนึ่งมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ตัวใหญ่มากอ่ะ
เห็นไหมเห็นตัวผู้ไหมอยู่ในกรงอ่ะ
เห็น เห็นหนูเห็นเห็นตัวผู้ หนูเห็นตัวผู้แบบนี้แบบ
เขาเรียกว่าอะไร
นี่ผมผมอะ ใช่ไหม
แผงคอ
เห็นครู
มันมีอะไรนะตัวผู้มีอะไรนะเวลาทำให้พ่อดูสิ
ก็
แบบผมผมอะตรงเนี้ย
อืมตัวผู้มีผมตัวเมียไม่มีผมเหรอ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เออ
ตรงเนี้ยเป็นแผงคออะ
อืม
พ่อเขาเพิ่งเอาตัวผู้มาจะให้มันปิ๊กปิ๊กปิ๊กกัน
น่าจะท้องได้ครับตอนนี้
เออ
เขาเพิ่งเอาตัวผู้มาจะให้มันผสมพันธุ์กัน
แสดงว่ามันกำลังจีบกันอยู่ตอนนี้
ใช่กำลังจีบกันอยู่
เออ ไปดูเสือ
เสือ
มาแล้วอ่ะ
โอ้ย
อืม
กี่ปีแล้วคะ
อันนี้สี่ปีครับ
สี่ปี
โอ้ยเป็นน้องนาราอยู่ลูก
เพิ่งเพิ่งจะเลิกผสมพันธุ์กันได้สองอาทิตย์นี้ครับ เข้าอาทิตย์ที่สาม
โอ้ย
นอนเล่นนอนเล่น
แล้วตัวผู้ชื่ออะไรคะ
ต้นกล้าต้นข้าว อันนี้ต้นข้าวตัวผู้ต้นกล้าครับ
นาราเหมือนแมวไหมลูก
เหมือน
เหมือนแมวไหม
ว่าดูรู้สึกเล่นอยู่ ไข่เขาจะท้อง
อย่า อย่า เตอร์กลัวไหม อย่าบอกนะว่าอยากท้องหรือเปล่า
สงสัยจะท้อง ท้อง
สงสัยดื้อดิถ้าดื้อไหนจะโดนได้แบบนี้ จับอะไรด้วย มันกำลังพอเพิ่งปล่อยให้มันมาอันนั้นกันอ่ะ เขาก็เลยสงสัยว่าตัวนี้มันเหมือนกันหน้ากำลังจะท้องพอดูหน้าท้องมันยาวเห็นไหม น่าจะท้อง ต้นข้าวกับต้นกล้า
เฮ้ยเขาให้อาหารตรงนู้น อะไร เสือ มองไปก็น่ารักมองไปก็น่ากลัว เนาะ
มันกั้นไม่ให้มาเหรอ เพราะว่าเสือว่ายน้ำไม่ได้เหรอ
เสือว่ายน้ำได้ลูก
เอ้า อ๋อมันเป็นที่ให้เสือว่ายน้ำเหรอ
อืม
น้ำตรงเนี้ย หรือว่ามันไม่น่า
นี่ไงโยโย่ชื่อโยโย่เสือโคร่งไซบีเรีย อายุยี่สิบสอง อายุยี่สิบสองนี่ไงโผล่มาแล้วโอ้
แก่แล้ว
ว่าทำไมหางมันสั้นจังหางมันชี้อ่ะ
ฮะ
เอาตัวรถมาแล้วหามันสุดนะ
ใช่
มันน่าจะโดนแบบ
มันตัดหาง
อืม โยโย่ใช่ไหมมันชื่อโยโย่ใช่ไหม
ใช่ชื่อโยโย่
อืม
คอปเตอร์มันอยู่นี่
อืม โยโย่โยโย่
ว้า
นี่เราอยู่ที่ไหน
ฮะ
เราอยู่ที่ไหน
สวนสัตว์
สวนสัตว์อะไร
สัตว์นครราชสีมา
นครราชสีมา แล้วหนูได้เห็นอะไรบ้างละ เห็นอะไรบ้างคะ
เห็นตัวกินมด
ตัวกินมด แบบที่เรา
เห็นสิงโต
ตัวกินมดที่มาจากสิงคโปร์นะ <laughs> สิงโต
เสือ
เสือ
แล้วก็นกอะไรก็ไม่รู้อะตัวอะไรก็ไม่รู้ยีราฟ
ยีราฟ
เล็ด
แรด
อันนั้นตัวอะไร
ฮะ
นั่นอะตัวนั้นตัวอะไร
เออไม่รู้จักอะขาวยาวใช่ไหมตัวขาวยาว
เออแต่ตัวนั้นแหละ
อืม
กว้าง
เห็นสัตว์กี่ชนิด เยอะเลย
ช้าง
เออช้าง
เออช้าง
ม้าลาย
ม้าลายตุดนกกระจอกเทศ
ตัวงู
งู
กบ
เฮ้ยแต่เราแต่เราไม่ได้ไปดูจระ
มีเต่ามีเต่า
เต่า
เออเราไม่ได้ไปดูจระเข้อะนะ
เออ
เราเรา
อยากดูตัวหลักเท่
เราข้ามมาแล้ว มันอยู่ฐานมันอยู่ที่แรกเลยอยู่ที่เดียวใกล้ๆกับงูอ่ะ
จริงเหรอ
แต่เราไม่ได้แวะ อืม
นกฟลามิงโก้ นกยูง
เป็ด
จิ้งจอก หมี
อ๋อเยอะเลยนะ
หมี
และ
เล็ด
อืม
เขาบอกมีฮิปโปแต่เราไม่เห็นฮิปโป
ใช่
ออกมาวันเดียวเห็นหลายตัวเลยนะเจอหลายตัวเลยนะ หึ
แล้วก็มีนกอะไรก็ไม่รู้ที่
อนาคอนด้าแม่ไม่ชอบเลย
อัน
อืม ไฮยีน่า
แต่เขาเขียนว่าไฮยีนา
ไฮยีนาก็คือไฮยีน่านะ
อันนี้
โอ้ยมันเป็นสัตว์ดุร้ายนะ มันเป็นสัตว์นักล่าเหมือนกัน นะมัน มันล่าสัตว์อื่นเป็นอาหารน่ะ
อืม
มันอยู่ทุ่งหญ้าสวรรณา
สวาน่า
เออ
เอ้ยนี่ใครอ่ะ
โอ้
อุ้ย
มีชนเผ่าด้วยชาวเผ่าอันนี้เขาทำท่าอะไรเป่าขลุ่ยหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่ตอนแรกเขาทำแบบนี้แล้วทำให้เราแบบนี้เหมือนกัน
เป่าลูกดอกเป่าลูกดอก
ตอนแรกหนูคิดว่าเขาให้ทำแบบนี้แล้วเราก็ทำแบบนี้
เออนี่ตัวอะไรเนี่ยเนี่ย
ใช่ไหม
สีแดง
เป็นไหนนี่เหรอ
นี่
นี่เหรอ
เออ
เนี่ย
กวางกวางข้างหน้ามีกวาง
อ้าวทำไมมีนกยูงทำไมมีนกยูงอยู่ในเนี้ย
เออ มันบินมา
แล้วกรงนกยูงอยู่ไหน
เนี่ยละมั่งพันพม่ามาจากพม่า
เดี๋ยวเขามาเก็บตกเราเอง
เต็มอีกแล้ว โอ้ยรอมาหลายขบวนแล้ว เอ้ยได้รถแล้ว
ไม่มีคนเลย
นึกว่าต้องนอนนี่แล้ว ฮะ
ไม่มีคนเลย
นึกว่าต้องนอนกับกวางแล้ว
เออ
ดีใจรถโล่งเลย
เออ
ไม่มีคนเลยอ่ะมีคนอยู่ด้านหลัง
เออ
เราจะได้ขึ้นดาวนะ
<laughs> ได้ขึ้นแน่นอน
โอ้
เออ เอ นึกว่าเป็นผู้ประสบภัยซะแล้ว เกือบเป็นผู้ประสบภัยแล้ว
หวานเกือบได้นอนกับกวางลงขี้กวาง
เกือบนอนดมขี้กวางอยู่นี่แล้วใช่ไหมไม่ได้กลับบ้าน
อันนี้เป็น
บ้านอยู่ไกลซะด้วย
เออ
อ้อมไปสถานี
กวางดำ
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นรถคันสำหรับเรา เดินมาเรื่อยๆคิดว่ามันจะมี
คันที่สอง
มันน่าจะจัดคันนี้มาเพื่อพวกเราโดยเฉพาะ
นู่นกวางเต็มเลย
โอ้กวางกวาง
กวางมันออกนอกรั้ว
จริงดิ โอเค
กวางออกนอกรั้ว
เป็นซอยอยู่เนี่ย
นีโม่มีตัวนีโม่ด้วยเหรอ ตัวนีโม่คืออะไร นี่ไงทางเข้า ทางเข้าสวนน้ำอยู่ตรงนี้
ต้องลงไปนี่ ไปขึ้นรถ
สวนน้ำสวนสัตว์โคราช ใกล้ถึงปลายทางแล้วนารา เป็นไง สนุกไหม เออชอบ
ต้องไปดูบอล
หนูชอบสัตว์อะไรมากที่สุด
เหมือนแม่
ตัวอะไรอ่ะ
กินมด
กินมดเหรอ เออ อ้าวถึงยัง
นิดแล้ว
อ๋อมีเครื่องเล่น เอ ที วี เหรอ บ้านลม บ้านลม มีอะไรเนี่ยเรือ
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ยิ้มแฉ่ง
แล้วก็มีรถบัม
รถบัมเด็กเด็กน้อย กว้างไหมสวนสัตว์กว้างไหม
ว่าง
กว้างเนาะ เขาบอกว่าห้าร้อยไร่ใช่ไหมแม่ ห้าร้อยไร่ดิกว้างดิ
ถ้าหนึ่ง ถ้าสามพันห้าร้อยไร่
ถึงแล้วใช่ไหมถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เอ้ยทำไมรถมันเอียงอ่ะ
เออ
เอียงมาทางหนูอ่ะหรือว่าหนูน้ำหนักเกิน
เออนาราน้ำหนักเกินไปหรือเปล่าทำให้รถเอียง โอเคเปิดเปิดประตูด้วยค่ะเออเปิดประตู โอ้
นะครับ อ๋อค่ะ
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
ไปดูบอล
ไปดูบอลเหรอ